สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวพันธุ์อเมริกันเคอร์ซึ่งแมวพันธุ์นี้ก็เดิมทีก็มีถิ่นกำเนิด หรือว่าแจ้งเกิดอยู่ที่ประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็ลักษณะหูของเขาก็จะ แหงนไปข้างหลัง หูพับนั่นเอง ซึ่งลักษณะโครงสร้างของหูก็จะแปลกๆ ดูเก๋ไปอีกทีคล้ายๆ X-Men ซึ่งวันนี้ก็ มาพบคุณหมอปาล์มด้วยเรื่องของอาการขนร่วงและก็เกิดอาการเป็นแผลบริเวณหลังคอ สำหรับอาการนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจวินิจฉัยและก็ แนวทางการรักษา คุณหมอ ปาล์มตรวจและก็วินิจฉัยไป แล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเกี่ยวกับอาการของโรคนี้เกิดจากอะไร แล้วก็วิธีการรักษาได้ง่ายๆที่บ้านต้องทำอย่างไรบ้าง นอกจากการมาพบแพทย์ตาม นัดแล้ว เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
อาการเกาคันก็เกิดได้หลายสาเหตุค่ะ อาจจะคันจากปรสิตภายนอกไรในหู อาการแพ้สิ่งแวดล้อม แพ้อาหารก็เป็นได้ แต่เนื่องจากน้องแมวเป็นแมวที่ถูกรับเลี้ยงมาอีกทีหนึ่งไม่ทราบประวัติที่แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็รักษาตรงหน้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำการให้ยาฆ่าเชื้อตามการเก็บเซลล์ที่เจอ แล้วก็หยอดยาป้องกันพวกเห็บหมัดไรขี้เรื้อนไปให้นะคะ หลังจากนั้นก็จ่ายยาให้เจ้าของไปทำแผล ป้อนยากลุ่มลดคัน ลดการทำลายผิวหนังเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวมาดูว่า 2 สัปดาห์ผ่านไปอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวที่อายุอยู่ในช่วงประมาณ 2-3 ปี ซึ่งอันนี้ก็คือประเมินจาก ช่วงระยะเวลาในการเลี้ยง เพราะว่าการรักษาหรือว่าการดูแลเขาไม่ต่อเนื่องก็คือเหมือนกับไป adopt มาอีกทีหนึ่ง ซึ่งอาการของเขาก็อาจจะเกิดจากในช่วงระหว่างที่เว้นวรรคไปจากการดูแลเขาตั้งแต่เด็กๆเราไม่ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะทำให้ เกิดจาก การป้องกันพวกอาบน้ำป้องกันเห็บหมัดด้วยการหยอดยาหรือว่าการกินยาที่ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในเรื่องของการป้องกันปรสิตนั่นเองก็อาจจะเป็นจุดชนวนที่ทำให้เขา ทำลายตัวเองหรือว่าเกิดอาการ ระคายเคืองผิวหนังก็ทำการ เกาอาจจะเป็นแผลเล็กๆแล้วก็ร่วมกับการที่ สิ่งแวดล้อมที่อยู่อาจจะไม่เอื้ออำนวยในการ ไม่สะอาดพอไม่ถูกสุขลักษณะก็ทำให้เชื้อโรคมันเจริญเติบโตมากขึ้นเกิดการลุกลามไป ซึ่งภาวะตรงนี้ก็เจ้าของได้หลังจากที่ไปรับมาก็นำมาทำการแก้ไข โดยวันนี้คุณหมอก็ ให้พวกยา ไปเรื่องของ ยากินยาฉีดสำหรับที่อันยองก็ ก็มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยากินในกรณีที่เจ้าของอาจจะ สามารถป้อนยาได้มั่นใจว่าครบตามโดสครบตามจำนวน ที่คุณหมอให้ไป แต่ถ้าหากว่า ท่านใดไม่สามารถที่จะดูแลหรือว่า มีเวลาในการป้อนยา ทางเลือกในการรักษาอีกทางเลือกหนึ่งก็เป็นยาฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งยาฉีดนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นยาที่ คลินิกได้ใช้ก็สามารถที่จะอยู่ได้ ในระยะเวลา 2 สัปดาห์ ก็พร้อมกับ manage เคสให้ตัวนี้ก็คือให้มาดูอาการว่าแผลดีขึ้นไหมอาการ เกาคันหรือว่าขนหลุดร่วงมีพัฒนาการของโรคเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของยาที่ใช้ยาฉีดในปัจจุบันนี้ก็ทำให้การรักษามีประสิทธิภาพและก็ สะดวกง่ายกับเจ้าของมากขึ้นแล้วก็ลดปริมาณการป้อนยาในกรณีที่แมวไม่ชอบกินยา จำนวนเยอะๆแทนที่จะป้อนทางยาฆ่าเชื้อยาคุมการติดเชื้อก็ป้อนเฉพาะยา ลดปวดลดคัน นั่นเองก็ทำให้ง่ายแล้วก็ในเรื่องของการทำแผลคุณหมอแนะนำอย่างไรบ้างถ้าเป็นแผลแบบนี้ต้องทำแบบไหนพิเศษยังไงไหมต้องใช้น้ำยาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ใช้เช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะตามภาพหรือจะเช็ดแต่น้ำเกลืออย่างเดียวก็ได้รวมทั้งใส่เจลยาฆ่าเชื้อที่คุณหมอแนะนำค่ะก็ทำแผลทุกวันเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นแผลสดขึ้นตื้นขึ้นตามลำดับนะคะเหมือนการรักษาแผลสดทั่วไปเลย
ก็สำหรับตัวนี้ก็ในเรื่องของการกินอาหาร เรื่องของการกินอาหารก็น่าจะเป็นอาหารที่มีคุณภาพอาหารที่น้องเขากินอยู่แล้วก็สามารถที่จะทานต่อได้เพราะว่าในเรื่องนี้แบบ จำเป็นต้องเปลี่ยนอาหารที่เป็นอาหารเฉพาะโรคไหมคะ
ถ้ามีตังก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะอ่านผลพวงของอาหารได้ในตอนนี้ค่ะ
สำหรับในเรื่องของการ ตรวจสอบว่าเขาแพ้อาหารหรือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนอาหารไหมตัวนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะรอให้เรื่องของอาการ เป็นแผลอาการคันดีขึ้นก่อนแล้วก็ให้ร่างกายเขาสมบูรณ์ปกติแล้วก็ลองทดสอบดูว่าอาหารที่เขากินถ้าหากว่าเป็นตัวที่เขากินแล้วแพ้ อาการก็จะกลับมาเป็นแบบเดิมก็จะสามารถที่จะเทสได้ซึ่งการกินอาหารในเรื่องของ เราหรือว่าเจ้าของบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแลบจริงๆในเรื่องของการเทสอาหารบางทีอยู่กันหลายคนก็อาจจะ ให้อาหารหลายอย่างก็อาจจะทำให้ผลออกมา error นอกจากเราจะจริงจังในการทำการทดสอบจริงๆก็คือให้กินเฉพาะสิ่งที่กินสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปซึ่งส่วนมากเจ้าของก็มักจะสงสารหรือว่าก็อาจจะแบบใจอ่อนอย่างนี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ในเรื่องของอาหารแล้วก็สำหรับอาหาร ที่เรามองว่า ควรจะกินก็คือเป็นอาหารที่ตามช่วงวัยแล้วก็บำรุงไปเน้นอาหารเปียกให้เขา ได้รับพลังงานเต็มที่ตามสารอาหารที่เขาควรได้เพื่อที่จะบำรุงขนเพราะว่าจากลักษณะขนก็อาจจะ มีขนบ้างอาจจะเกิดจากการ กินอาหารไม่ครบตามปริมาณหรือว่าอาหารไม่มีความน่ากินก็อาจจะทำให้ลักษณะของขนยังไม่สวยงามเท่าที่ควร สำหรับตัวนี้คุณหมอ มีอะไรแนะนำไหม สำหรับตัว ลักษณะอาการที่ป่วยแบบนี้
ก็ถ้าจะให้แนะนำก็พามาหาคุณหมอค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านไม่สามารถทำอะไรหรือว่ารักษาเองได้ค่ะก็พามาหาคุณหมอได้รับการตรวจวินิจฉัยแนะนำที่ถูกต้องค่ะ
ในเรื่องของการดูแลสำหรับตัวนี้ สิ่งที่ควรที่จะได้ก็คือลักษณะตรงนี้การทำแผลเสร็จ ก็อาจจะ เน้นการรบกวนการหายของแผลก็คือการเกาของเขาเองการทำลายแผลซึ่ง ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับ แมวที่ บริเวณนี้อาจจะใส่ตัวคอล่าไม่สะดวกเพราะว่าถ้าใส่ก็อาจจะเกิดการขูดหรือว่าการทำลายแผล ลักษณะที่เป็นแผลแบบหลังคอตรงนี้ก็นอกจาก วิธีการใส่เสื้อเพื่อปกป้องไม่ให้ใช้เท้าขึ้นมาเกา แล้วก็ไปเกาแบบตามให้เพื่อนเกาให้ถ้าเผื่อบ้านไหนมีเพื่อนแมวก็อาจจะพันรอบคอไว้ก็ได้ใช้ผ้าพันรอบคอไว้ก็เน้นทำแผลทุกวันแล้วก็ป้อนยา ให้ครบตาม โดสที่คุณหมอคำนวณให้แล้วก็ให้อยู่ในพื้นที่ที่สะอาด และก็ปลอดภัยเพื่อให้เอื้ออำนวยต่อการหายของแผล และตัวนี้ก็คุณหมอได้มีการหยอดหลังด้วย ยาที่ป้องกันพวกปรสิตพวกหมัดกระโดดพวกตัวไรในช่องหูเนื่องจากปัญหาอีกปัญหาหนึ่งตัวนี้ก็คือมีเรื่องของขี้หูเยอะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าขี้หูเกิดจากตัว ปรสิตหรือว่าเกิดจากโครงสร้างของหูเขาที่เป็นลักษณะช่องหูตีบเนื่องจากลักษณะสายพันธุ์โครงสร้างของหูรูปแบบของกะโหลกเขา สำหรับวันนี้คุณหมอก็หยอดยาแล้วก็ได้มีการฉีดยาที่เป็นยาฉีดคุ้มกันติดเชื้อยาปฏิชีวนะไปให้2 สัปดาห์หรือว่า14 วันแล้วก็มาดูผลกันอีกทีว่าเราจะการหายของแผลบริเวณหลังจะดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้ถ่ายทำขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้ใจให้เราดูแลสำหรับคลินิกอันยองก็เป็นคลินิกที่ดูแลเรื่องผิวหนังสำหรับคุณหมอปาล์มคุณหมอปาล์มในมุมมองตัวนี้คิดว่ามีโอกาสหายขาดนะคะ
ก็มีค่ะ เดี๋ยวก็ลองรักษากันดูนะคะ ว่าผ่านไป 2-4 สัปดาห์ อาการป่วยจะกลับมาเป็นอีกหรือไม่หลังที่เราหยุดยากันค่ะ
ก็สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพที่เราถ่ายทำไว้เพื่อเป็นการบันทึกการเดินทางของการหายของแผลนั่นเองเดี๋ยวหลังจาก2 สัปดาห์ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสดูแล น้องแมวตัวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายทำแล้วก็สรุปการรักษาเผื่อท่านใดที่เจอปัญหาเดียวกันอาจจะใช้เป็นแนวทางหรือว่า สามารถนำมาให้เราดูแลเรื่องสุขภาพของน้องแมวทุกสายพันธุ์ได้สำหรับคลิปนี้ก็คงจากไปด้วยภาพแผลของน้องแล้วก็มาเปรียบเทียบกันใน2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะสวัสดีค่ะ